ต้นข่าวในวันนี้นะครับเราจะไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนนะครับ ทางด้านมทบ37นะครับได้มีการมอบพันธุ์เมล็ดผักพระราชทานให้กับกำลังพลทหารกองประจำการเพื่อที่จะได้นำไปปลูกเป็นแหล่งอาหารในชุมชนนะครับ ทางด้านพันเอกจักรวีเสนีวรยุทธเสนาธิการมณฑลทหารบกที่37ได้เป็นประธานในการมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมอบให้กำลังพลทหารกองประจำการที่ปฏิบัติงานในโครงการทหารพันดีค่ายเมงรายมหาราชซึ่งจะได้มีการปลดประจำการในเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับก็จะได้นำไปปลูกแล้วก็ขยายผลสู่ชุมชนและภูมิลำเนาของตนเองจัดมอบณโครงการทหารพันดีค่ายเมงรายมหาราชมทบ37นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะคะ สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำรวจค้นคว้าวิจัยตามหลักวิทยาการสมัยใหม่เกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ ดังที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการอยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้คนไทยได้ทราบถึงคุณประโยชน์ของพืชพันธุ์หลายชนิด ซึ่งบางชนิดก็เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย มีการนำมาใช้ประโยชน์ แต่ขาดการดูแลรักษาจนปริมาณลดลงนะคะ และถิ่นกำเนิดก็มีพืชบางชนิดที่มีมาช้านาน แต่เรายังไม่รับรู้ถึงคุณประโยชน์ที่อาจถูกละเลยหรือถูกทำลายไปอย่างน่าเสียดายด้วยค่ะ
ครับ